คลิปนี้กากมากท่านผู้ชม โอเค คลิปนี้มันกากมากเลยนะครับท่านผู้ชมอย่าดูกันเยอะๆนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะไปครับกดกดแชร์นะครับแล้วก็ subscribe นะครับโอ้โหดีจังเลยนะเนี่ยดีจังเลยเนาะเดี๋ยวผมกดไลค์ให้เฮ้ยไม่ใช่กดเบสให้โอเคเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าทำไมมันต้องเป็นแบบเดิมเนี่ยรู้สึกว่าแบบนี้จะสนุกดีนะซึ่งวันนี้ผมจะมาลองทำอะไรใหม่ๆแล้วกันรู้สึกหิวขึ้นมาอยากหิวหิวหิวน้ำอ่ะ ท่านผู้ชมผมอยู่ในรถครับโอ้ย เฮ้ยมาเร็วมาเร็ว เออเดี๋ยวเรากำลังทอดเค้กอยู่นะครับท่านผู้ชมซึ่งเราก็มาอยู่กันในแบบไม่เค้กสุด เอ่มเรียกว่าเค้กผมสั่งแล้วกันก็ได้นะอ้ามาแล้วนี่ไงนี่เค้กของผมเอง ใช่ป่ะนั่นน่ะ เออลองดูสิมาแล้วเสร็จปุ๊บเราก็เอาไปเคลือบไข่แล้วกันนะนี่ ท่านผู้ชมดูนะ อืมโอเคเดี๋ยวเราก็มารอตรงนี้กันเลยนะครับท่านผู้ชมซึ่งผมจะหาอะไรทำดี อันนี้ไม่ใช่ของผมนะครับอันนี้ไม่ใช่ของผมนั้นก็ วางไว้ตรงนี้แล้วกัน ของผมมันต้องโดนแต่ของผมมันจะมานะครับท่านผู้ชมซึ่งผมก็จะมาทำอะไรกันก่อนดีนะ อ่าเอาอันนี้แล้วกันดูให้ดีนะท่านผู้ชมว้ายเร็วมากมันเร็วโอ้ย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 เฮ้ยเกิดเกิดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเร็วเร็วเร็วโอ้ย ดูสิมาหรือยังมาแล้วของผมเองนะ แล้วก็ใส่เข้าไปในเครื่องทำเค้กเช่นเคยนะ จึ๊บใส่เข้าไป แล้วก็วิ่งไปก่อนดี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 แล้วก็รอไปด้วยระหว่างรอเดี๋ยวผมจะบอกนะว่า เสร็จปุ๊บนะผมพอผมทำเสร็จผมก็จะเอาเข้าเตาอบ normal นะเสร็จปุ๊บ ก็จะเอาเข้าตรงไหนนะ lemon lime น่าสนใจ ไม่ใช่ไอ้ไอ้จะตาย จับรอดแล้วไอ้วานิลาบานาน่านี่ ผมว่าผมจะทำเป็นแบบ เดี๋ยวผมมาดูนี่ผมจะเอาเป็นอันนี้เลยดีกว่าส้มนะท่านผู้ชม อืมพูดแล้วหิวน้ำส้มขึ้นมาเลย งั้นเดี๋ยวไปกินน้ำส้มข้างทางแล้วกันว้ายไม่เอา โอเคท่านผู้ชม มาแล้วมาแล้วนี่เค้กก็จะเป็นหน้าตาแบบเค้กเลยต้องไปใส่ตรง normal ที่ผมสัญญากับท่านผู้ชมไว้ ยับจับมาถึงแล้วก็เราก็ไปรอตรงนี้เลยนะดูเขียวๆอันนี้ไม่ใช่ของผมนะไม่ใช่ของผมแน่นอนรับประกันได้ ลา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  รอไปเรื่อยๆรอไปเรื่อยๆงั้นหาอะไรทำก่อนดีกว่าลาลาลานั่นคือเจ้าอันนี้คือตัวคนนะครับซึ่งไม่รู้ว่ามันจะเป็นอะไรได้ยังไงโอเคงั้นเดี๋ยวเราลองไปดูซิจึ๊บ อืมทำไมเค้กยังไม่มาเราเป็นสิบชาติแล้วมันก็ยังไม่มาเฮ้ยเสียดายจังเลยนะ เร็วรีบมาเร็วเข้า เร็วฉันรอนานมากแล้วนะเนี่ยเร็ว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 ว้ายเร็วสิเร็วเร็วสิเฮ้ยโอ้โห รอมาสิบปีก็ยังไม่มา หรือว่า หรือว่าอันนี้เค้กผมปะเออเค้กผมมั้งโอเคงั้นเราก็ไปเครื่อง เออนี่เลยนะครับ นี่ใส่เข้าไป ผมว่าเค้กผมน่าจะเป็นอันไหนดีอะเดี๋ยวผมไปดูทีหลังครับเพื่อความแน่ใจ โอเคผมเข้าใจแล้วไอ้เค้กสีน้ำตาลน้ำตาลตัวนั้นคือของผมเอง <laughs> ตัวอะไรนี่ว้ายไปแล้วไปแล้วว้าย นายเป็นตัวอะไรอะเพื่อน
ฉันเป็นเค้ก
แล้วแล้วนายเป็นตัวตนนายมีชีวิตได้ยังไงทั้งนั้นที่นายเป็นเค้ก
ก็ฉันเป็นเค้กอะ
แล้วหมายถึงว่า เฮ้ยเธออย่าเข้าไปนะเพื่อนว้ายเข้าไปโอ้ยน่ากลัวไปแล้ว ดูเลยนี่เลยที่เค้กของผมเองเสร็จปุ๊บผมก็จะไปให้เจ้าคนนะครับกินไปเอาไปเจ้าคนนายกินดีๆแหละเจ้าหัวเขียว โหนายน่าจะไปโรงพยาบาลนะหน้าในเขียวอื้อเลย เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนโอ้เขาพริบตาด้วยน่ากลัวจังเลยสำหรับคลิปนี้ก็จะมีเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับบาย